ค่ะมาเวียนเทียนวัดรางบัว
ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัพปะริวารานิ
เว้ยก็เห็นตลกเนาะไอ้นางก็ได้
ปฏิคันหาตุ
ยังไม่ได้ทำบุญ
อัมหาจัง
เทศได้นะ
ทีฆรตัง
ค่ะมาเวียนเทียนวัดรางบัวค่ะเพื่อนๆมีดอกบัว
หิตายะสุขายะ ข้าพเจ้า
ดอกไม้
ขอทำบุญถวายสังฆทานการกุศล
สวยๆค่ะบูชาหยอดตู้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆมาทำบุญกันนะคะวัดรางบัว
บุญมาฆบูชา
ไฟสวยงามมากค่ะ
ทานของข้าพเจ้านี้
มีบุญข้างในด้วยค่ะตอนนี้ยายฉ่ำไปโบสถ์กันนะคะ
ข้าพเจ้าขอตก เป็นประโยชน์ไปเพื่อ
ไฟสวยมากเลยค่ะ
ความสุขความเจริญแห่งชีวิตข้าพเจ้า ในอนาคตของข้าพเจ้านี้ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ข้าพเจ้าขอเสริมบารมีแห่งทานสาธุไป
ไฟสวยค่ะเพราะว่า
ขอแผ่กุศลผลบุญนี้
วันที่ 28จะมีงานประจำปีก็เลยติดไฟไว้เลยค่ะเพื่อนๆ
มีบิดามารดาครูบาอาจารย์ ให้ญาติมิตรบริวาร
28 งานประจำปีวัด
ผู้อุปการะคุณแก่ข้าพเจ้า จงมีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรเทพพรหมและเทวัน ให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดยกสังฆทานสาธุ เริ่มมาประเคนพระสงฆ์สาธุ
สาธุ มาแล้วมาแล้ว
สวดมา
ตอนนี้พระอาจารย์ยังไม่ลงค่ะ
เห็นช้างมา
ใครจะเวียนก่อนก็เวียนได้ค่ะเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศวัดรางบัวค่ะเวียนเทียน
ได้ข่าวว่าสวดมา รู้ว่าทำบุญจริงแต่ก็สวดมาทั้งนั้น
ไฟสวยมากเลยค่ะ
ก็เหมือนในบ้านพระครูสดนั่นแหละ
ไฟสวย
เดี๋ยวฟังเทศเสร็จแล้วสวด
เพื่อนๆจะกลับบ้านก่อนก็เวียนได้เลยค่ะ
บุญมีสุขแล้ว
รอเวียนพร้อมพระก็ได้ แล้วแต่ใครสะดวก
สมาธิ
เดี๋ยวยายฉ่ำรอเวียนพร้อมพระ จันเจ้าก็สวยมากเลยค่ะ พระจันทร์สวยวันนี้ นี่นั่งรอตรงนั้นแหละ